สวัสดีครับผมครูยศพันธ์แก้วนันทิพัฒน์นะครับ ในชั่วโมงที่2นะครับที่ครูจะมาสอนนะครับคือทักษะการเลี้ยงบอลด้วยข้างเท้าด้านในและข้างเท้าด้านนอก นะครับซึ่งการเลี้ยงบอลด้วยข้างเท้าด้านในและข้างเท้าด้านนอกเนี่ยมีความสำคัญในการเล่นกีฬาฟุตบอลหรือใช้ในการออกกำลังกายเป็นอย่างมากนะครับ การเลี้ยงข้างเท้าด้านในและข้างเท้าด้านนอกเนี่ยจะเป็นส่วนช่วยในการที่เราสามารถพาลูกบอลนะครับเคลื่อนที่ไปในสนามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหลบคู่ต่อสู้นะครับหรือการเลี้ยงลูกบอลไปหาพื้นที่เพื่อทำการส่งนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเลี้ยงเพื่อหลอกล่อคู่ต่อสู้นะครับ และ ทำการยิงประตู นะครับทักษะนี้เป็นทักษะสำคัญนะครับที่จะเอามาใช้ในการออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาฟุตบอลนะครับแต่วันนี้ครูมีแบบฝึกประมาณ3แบบฝึกให้นักเรียนได้รับชมกันนะครับจะเป็นแบบฝึกไหนบ้างเดี๋ยวเรามาคอยรับชมกันครับ ต่อไปมาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการฝึกทักษะการเลี้ยงลูกฟุตบอลนะครับด้วยข้างเท้าด้านในและข้างเท้าด้านนอกนะครับว่ามีอะไรบ้างเพื่อที่นักเรียนจะได้เอาไปใช้ในการฝึกกันนะครับอย่างแรกนะครับเหมือนเดิมเลยลูกฟุตบอลนะครับสำหรับพี่มัธยมนะครับก็ให้ใช้ลูกฟุตบอลเบอร์5นะครับจะเป็นหนังอะไรก็ได้เราสามารถใช้เตะได้เหมือนกันนะครับ2จะเป็นกรวยนะครับกรวยเนี่ยเอาไว้ใช้การ เขาเรียกว่าจำกัดระยะว่าจะใช้ระยะไหนนะครับ สุดท้ายคือ marker นะครับ marker เนี่ยจะเอาไว้เป็น ตัวแทนคือคนนะครับสามารถฝึกในการหลบหลีกคู่ต่อสู้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกกันนะครับว่าวันนี้แบบฝึกจะมีอะไรบ้างขอรับชมครับ ต่อมานะครับจะเป็น ทักษะการเลี้ยงลูกบอลนะครับด้วยข้างเท้าด้านในสลับข้างเท้าด้านนอกนะครับซึ่งเราต้องมาทบทวนกันก่อนนะครับว่าข้างเท้าด้านในและข้างเท้าด้านนอกอยู่บริเวณไหนนะครับลักษณะนะครับก็คือบริเวณเดิมนะครับบริเวณนิ้วโป้งของเรานะครับคือข้างเท้าด้านในนะครับอีกอันนึงครับคือบริเวณนิ้วก้อยของเรานะครับเขาเรียกว่าตรงนี้เรียกว่าข้างเท้าด้านนอกนะครับสองส่วนนี้มีเป็นส่วนสำคัญที่ใช้ในการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้หรือเลี้ยงหลอกคู่ต่อสู้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกกันครับ
ครับก็แบบฝึกที่ 1 ของเราในชั่วโมงที่2นะครับก็เป็นการสร้างความคุ้นเคยนะครับของ การใช้ข้างเท้าด้านในและข้างเท้าด้านนอกในการเลี้ยงลูกฟุตบอลนะครับในคลิปก็จะเห็นว่าเราทำการเลี้ยงข้างเท้าด้านใน2ครั้งด้านนอก2ครั้งนะครับทำเป็นจังหวะให้เกิดความเคยชินนะครับนี่ก็จะมีการ แตะ ร่วมกับการสไลด์นะครับเพื่อตามบอลก็จะมีหลายมุมให้เรานักเรียน ได้รับชมนะครับ เพื่อนำไปฝึกกันได้อย่างถูกต้องนะครับพอเราเริ่มทำได้แล้วก็ทำให้เกิดความต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ครับต่อมาก็จะเป็นแบบฝึกที่2นะครับการเลี้ยงบอลด้วยข้างเท้าด้านในสลับข้างเท้าด้านนอกนะครับโดยเราจะตั้งกรวยนะครับ เป็นมุมเฉียงนะครับเพื่อให้เกิดการฝึกนะครับโดยการแตะบอลไปทางเท้าด้านในพอถึงกรวยอีกอันนึงก็ไปเท้าด้านนอก พอถึงอีกก็กลับมาข้างเท้าด้านในนะครับแบบฝึกนี้ครับจะได้การฝึกนะครับ ให้เราได้ฝึกการใช้ข้างเท้าด้านในในจังหวะ เป็นระยะนะครับด้านในสลับเท้าด้านนอกนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ จนเกิดความเคยชินนะครับแต่อาจจะเริ่มจากการช้าๆก่อนก็ได้นะครับ พอเราทำได้ชินแล้วก็ไปเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ครับและแบบฝึกที่ 3 ของเราในวันนี้นะครับ ก็คือการเลี้ยงบอลด้วยข้างเท้าด้านในสลับข้างเท้าด้านนอกนะครับ ในทิศทางตรงนะครับ ในแบบฝึกนี้เราจะใช้ marker นะครับ เพื่อจำลองว่าเป็นคู่ต่อสู้นะครับ หรือเป็นสิ่งกีดขวางให้เราเลี้ยงหลบนะครับ ก็จะใช้การเลี้ยงด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ2ทีและเปลี่ยนโยกนะครับ โดยใช้การสไลด์ตามบอลไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกนะครับให้เกิดความเคยชินนะครับ นี่ก็จะเป็นหลาย ๆ มุมให้นักเรียนได้ดูนะครับที่ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นการย่อเท้าเล็กน้อยในการแตะนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ พอเราเริ่มทำได้ก็เริ่มเร่งจังหวะความเร็วไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็แบบฝึกสุดท้ายของวันนี้นะครับ เป็นแบบฝึกพิเศษนะครับ โดยการนำทักษะการเลี้ยงบอลด้วยหลังเท้านะครับ ในชั่วโมงที่แล้วมาใช้ร่วมกับการเลี้ยงบอลด้วยข้างเท้าด้านในสลับข้างเท้าด้านนอกนะครับ ก็จะเห็นนะครับ เราจะเริ่มเลี้ยงบอลด้วยหลังเท้าจากกรวยนะครับพอมาถึงตรง marker ก็จะใช้การเลี้ยงบอลด้วยข้างเท้าด้านในสลับข้างเท้าด้านนอกนะครับ เพื่อให้เราได้ เรียนรู้ การเลี้ยงบอลในหลายรูปแบบนะครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ นักเรียนก็เริ่มจากการทำช้าๆก่อนนะครับ พอเริ่มได้แล้วก็ทำให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ให้เกิดความเคยชิน นะครับ เพื่อใช้ในสถานการณ์จริงในการออกกำลังกายหรือจะเป็นการแข่งขันนะครับ สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ
ครับก็สำหรับชั่วโมงที่2นะครับทักษะการเลี้ยงบอลด้วยข้างเท้าด้านในและข้างเท้าด้านนอกก็ได้จบลงไปแล้วนะครับหวังว่านักเรียนที่ได้รับชมนะครับ จะนำ แบบฝึกที่ครูสอนเนี่ยไป ปรับใช้นะครับ ตั้งแต่ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยทักษะการเลี้ยงลูกบอลด้วยหลังเท้าชั่วโมงที่2เนี่ยการเลี้ยงลูกบอลด้วยข้างเท้าในและข้างเท้าด้านนอกเนาะเอาไปฝึกให้เกิดความเคยชินและความชำนาญ นักเรียนจะสามารถนำทับแบบฝึกตัวนี้ เอาไปออกกำลังกาย และการเล่นกีฬาได้ นะครับ เดี๋ยวชั่วโมงที่3นะครับจะเป็นทักษะการเลี้ยงบอลด้วยอะไร นะครับ เดี๋ยวค่อยมารับชมกันนะครับอ่ะโอเค ชั่วโมงนี้เดี๋ยวครูขอตัวก่อนเดี๋ยวครูไปเตะบอลกับนักเรียนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะเรียนอะไรกันต่อ เดี๋ยวค่อยมารับชมกันครับสวัสดีครับ เอาเว้ยบอล เอาเลยยิง